การเดินทางครับ การเดินทางก็ อันนี้คือเป็นปตท.บ้านดุงครับปตท.อำเภอบ้านดุง ก็เป็นปตท.ที่ใหญ่อันหนึงแห่งหนึ่งของนะครับ สามารถผู้ใดเดินทางมาเที่ยวคำชะโนดนะครับ มาไหว้องค์พระปู่ศรีสุโธ มาเที่ยวเมืองบ้านดุงก็สามารถมาแวะพักได้ตรงนี้ รับรอง แขกรับรองคนมาเที่ยวท่องเที่ยวได้หลายครับมีที่จอดรถอย่างกว้างขวางนะครับ มีสถานที่มีห้องน้ำสะอาดนะครับ สามารถมาได้บ่ให้ แขกที่มาเที่ยวลำบาก เลยครับ ในส่วนนี้ส่วนถนนในอำเภอบ้านดุง ก็เป็นถนนที่สะอาดถนนที่กว้างสวยงาม เหมาะแก่การเดินทาง ไปมาสะดวกนะครับ อันนี้เป็นสถานที่แห่งหนึ่งอำเภอแห่งหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายนะครับ มาไหว้ปู่ศรีสุโธนะครับ ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีก็เรียนเชิญ ผู้ใดสนใจจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้มาเที่ยวแบบ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาเที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วิถีของชาวบ้านมาเที่ยว ตาม แบบโฮมสเตย์อย่างเงี้ยอยู่แถวอำเภอบ้านดุงจะหลายนะครับ เพราะว่า โรงแรมก็จะบ่ ยังบ่หลายแต่ว่าจะเน้นแบบ เป็นโฮมสเตย์เป็นแบบเป็นรีสอร์ทเป็น สวยงามบรรยากาศสวยงามนะครับในอำเภอบ้านดุงมีเขตบริเวณอำเภอบ้านดุงถ้าใครจะมาเที่ยวท่องเที่ยวมาไหว้องค์พระปู่ศรีสุโธนะครับ ก็สามารถมาได้แล้วก็ฝากกดติดตามสำหรับบุคคลที่บ่รู้จักหม่องที่เที่ยวที่ไหนก็หรือคนทั่วไปที่เขามาเยี่ยมชมมาดูใน ช่องผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ